หมอมาแล้วป๋อง หมอมาแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อน 13 นาฬิกา วันที่ 15 เมษายนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านมาเอาร่วมตรวจสอบเหตุนะครับก็เหตุเกิดมาตั้งแต่ช่วง 10 นาฬิกาแล้วนะครับแต่ว่า เราวันศูนย์หรือรอหมอนี่แพทย์นิติเวชมาถึงแล้วนะครับ ผมอยู่ที่ถนนราชวิถีใกล้ๆกับโรงพยาบาลเด็กนะครับ ก่อนหน้านี้มูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับแจ้งว่ามีเหตุพบผู้เสียชีวิต นอนเสียชีวิตอยู่ริมฟุตบาทนะครับบนทางเท้าเนี่ยนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะก็อยากพาทุกคนมาเตือนภัยด้วยนะครับขณะนี้แพทย์นิติเวชมาถึงแล้วเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูการปฏิบัติงานนะครับเบื้องต้นเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเดี๋ยวนี้เลย จุดเกิดเหตุนะครับอยู่บนถนนราชวิถีที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับนั่นเป็นอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอยู่ข้างหน้านี่ครับมาตรงนี้เลยเรนหน้าโรงพยาบาลเด็ก ก็ก่อนถึงโรงพยาบาลเด็กเล็กน้อยนะครับเบื้องต้นเป็น เหตุ นะครับพบผู้เสียชีวิต อยู่บนถนน บนฟุตบาทนะครับบนทางเท้า เหตุอยู่บนทางเท้า ไปตามพี่ยอดเลยวันนี้อากาศร้อนนะครับแดดร้อนมากเลยอากาศร้อนมากเลย นะครับ ตอนนี้แพทย์นิติเวชนะครับมาถึงที่เกิดเหตุแล้วกำลัง เข้าทำการตรวจสอบ ใครคุณหมอท่านนี้นะใครคนคงรู้จักนะตอนนี้ เบื้องต้นนะครับจากการสอบถาม ผู้ตายเนี่ยเป็นคนจรจัดนะครับที่อยู่แถวนี้ครับคนจรจัดที่อยู่แถวนี้เลย แป๊บหนึ่งนะครับฮัลโหล ครับ ครับผม ไม่ใช่อุบัติเหตุครับเป็นคนเดินมาดีๆแล้วก็เสียชีวิตอยู่บนทางเท้าอะครับ ใช่ครับผมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ที่เพจนคร45ลองเปิดดู เพจนคร45นะ NAKON 45ครับครับ ได้ครับเดี๋ยวเจอกัน จากการสอบถามประชาชน อยู่โดยรอบนะครับบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนจรจัดที่ อยู่บริเวณแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ครับอยู่แถวอนุสาวรีย์คือเขาเหมือนเป็นคนจรจัดอยู่แถวอนุสาวรีย์นะครับแล้วก็รปภ.บอกว่าเห็นเขา ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแล้วนะครับอาการมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็วันนี้ ต้องบอกว่าอากาศร้อนมากๆนะครับวันนี้อากาศร้อนมากๆเลย นะครับ อากาศร้อนมากเลยวันนี้36 37 องศานะสำหรับใครที่มีโรคประจำตัว ใครที่มีโรคประจำตัวก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเพราะว่า อากาศร้อนมากตอนนี้เจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครของมูลที่ร่วมกตัญญูมาถึงก็ กันพื้นที่นะรอ แพทย์นิติเวชมาร่วมชันสูตรตอนนี้แพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลรามามาถึงแล้วนะครับ กำลังจะเข้าทำการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ไม่ทราบสาเหตุไม่ได้มี บาดแผลหรือสิ่งต้องสงสัยใดๆนะครับ เป็นคนจรจัดอายุเยอะแล้วนะอายุก็ประมาณสักประมาณ55 ถึง 60 ปีนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ ไม่ทราบสาเหตุด้วยนะครับไม่ทราบสาเหตุ ตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นกับผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ เดี๋ยวก็จะให้เจ้าหน้าที่รถนอเขตเดี๋ยวคุณหมอน่าจะสวอปอีกทีหนึ่งหรือเปล่านะครับ คุณหมอน่าจะสวอปอีกทีเพื่อความปลอดภัยแต่เมื่อสักครู่นะครับทางรถนอเขตนคร58ก็ได้ใช้ชุด ATK ทำการตรวจเบื้องต้นไปแล้วหนึ่งครั้ง อ๋อไม่สวอปแล้วนะก็เดี๋ยวจะส่งนะครับเดี๋ยวนคร58จะดำเนินการนะครับนำร่างผู้เสียชีวิต พร้อมอาสาสมัครเนี่ยจะช่วยกันเก็บร่างผู้เสียชีวิตส่งไป ที่นิติเวช โรงพยาบาลรามานะครับเพื่อให้คุณหมอทำการผ่าชันสูตรอีกครั้งหนึ่งนะ อากาศร้อนมากนะก็ยังเตือนภัยนะครับ ผมไม่ได้ให้เห็นศพนะผมขออภัยด้วยนะครับ ให้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วกัน นะครับเมื่อสักครู่ผมเข้าไปดูรายละเอียดมาแล้วล่ะผู้เสียชีวิตก็เป็นชายนะสวมเสื้อยืด คอกลมสีดำกางเกงยีนขาสั้นนะครับ สวมกางเกงขาสั้น เบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบผมเข้าไปดูมาทั้งตัวแล้วก็ไม่พบบาดแผลหรือสิ่งต้องสงสัยใดๆนะครับ ผู้ตายเดินมาแล้วก็ล้มฟุบลงกับพื้น นะครับจากนั้นก็ หมดสติ เสียชีวิตไปเลยเนื่องจากเป็นคนจรจัดด้วยหลายคนก็เลยไม่ได้ เหมือน ให้การช่วยเหลือใดๆเท่าไหร่นะครับจนมาพบว่าเป็นการเสียชีวิตนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกกับ หลายคนนะเวลาที่เราเห็นคนจรจัดเขาดื่มเหล้า คือไม่มีอะไรหรอกครับคน มันเป็นความสุขของเขาอะครับเพราะว่าคนจรจัดเหล่านี้เวลาเขาขอเงินมาได้เขาก็เอาไปกินเหล้านะโอ้โหมันเหมือนของจองกับเองหาเงินมาได้ก็เธอก็เอาไปกินเหล้า มันกุ้มก็ยิ่งกินยิ่งกินก็ยิ่งเมา ร่างกายก็ปวดร้าว เพราะพิษสุราคุกคาม มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากจะบอกให้คนจรจัดเหล่านี้นะครับ การกินเหล้าของเขาถ้าเขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครนะ ถ้าไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนไม่ได้สร้างความรำคาญ ความอะไรให้ใครก็ปล่อยเขาเถอะครับให้เขากินเถอะเพราะว่า เขาเกิดเลือกเกิดไม่ได้อะเขาเกิดมาจนแล้วเขาก็มีเขาจนนะครับแล้วเขาก็ อะไรก็ตามที่เป็นความสุขของเขานะครับโดยที่เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครครับ เขาเนื่องจากเขาจนและเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ เขาก็ให้เขากินกันไปเถอะมันเป็นความสุขของเขานะครับ มันเป็นความสุขของเขาเขาหาเงินมาได้แล้วเขาก็เอาไปกินเหล้า นะครับมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ปล่อยเขากินแต่เพราะว่า มนุษย์เราทุกคนต้องการความสุขทั้งนั้นนะครับไม่ว่าใคร ไม่ว่า จะเกิดมายากดีมีจนขนาดไหนนะครับ ตราบใดก็ตามถ้าเขา อะไรก็ตามถ้าเขามีความสุข เขาทำและเขามีความสุขเนี่ยผมว่าให้เขาทำเถอะ ก็ขอแสดงความเสียใจนะต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูก็จะทำการ เก็บร่างของผู้เสียชีวิตนะครับ ส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามาก็จะให้คุณหมอทำการผ่า ชันสูตรโดยละเอียดหาสาเหตุการตายนะครับ <laughs> เอาน้ำเย็นๆไปให้ลุงอาทิตย์กินใช่ไหม อากาศร้อนมากนะครับก็ห่วงใยทุกคนด้วยนะครับใครที่มีโรคประจำตัวใครที่มี นะครับใครที่มีโรคประจำตัวมี พักผ่อนให้เพียงพอกันนะครับ ตอนนี้นะครับคุณหมอจากนิติเวชโรงพยาบาลรามาได้ทำการตรวจ ทีมนิติเวชรามาได้ทำการตรวจร่างผู้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับดำเนินการเก็บ ร่างผู้เสียชีวิตนะครับส่งไปชันสูตร
35ว40ถนนรามอินทราใกล้กับทางเข้าห้างแฟชั่น แรงเพิ่มเติมว00 13 4
ครับตอนนี้ก็ นะครับทาง อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูกำลัง ดำเนินการเก็บร่างผู้เสียชีวิตโอเคห่อศพแล้วนะถ้ายังผมพาเข้าไปดูได้แล้วนะครับก็ เบื้องต้น จากการสอบถามข้อมูลนะครับจากรปภ.ที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า ผู้ตายเนี่ยไม่ อยู่แถวเนี้ยครับผู้ตายอยู่แถวเนี้ยไม่ได้ มีอาชีพอะไรนะเป็นคนจรจัด เดินมา แล้วก็ หมดสติ อากาศมันร้อนด้วยนะครับ อากาศมันร้อนด้วย
เออ ถอยทับทำไม
ก็ต่อจากนี้นะเดี๋ยวรถนเขตนคร58จะนำร่างผู้เสียชีวิตไปส่งที่นิติเวช
หน้าเคมี
โรงพยาบาลรามานะครับ
เอาไผ่แก้วหน้าเคมีเกิล
ไปคุณลุง
ทีมตรวจสอบติด
ดวงวิญญาณคุณลุงนะตามร่างลุงขึ้นไปกับรถมูลนิธินะไปนิติเวชก่อนไปโรงพยาบาลก่อน
แจ้งสาสมัคร
แล้วก็ตามร่างไปไม่ต้อง
0331
มาจรจัดอยู่แถวนี้นะ
หน้า
หมดเวรหมดกรรมแล้วนะครับ หมดเวรหมดกรรมใน ไปลุงขึ้นรถไปเลยนะลุงนะ ตามร่างลุงขึ้นรถไป อ้าวขึ้นรถไปด้วยขึ้นรถไปด้วยโอเค
20
ดวงวิญญาณของคุณลุงขึ้นรถตามร่างลุงไปนะอย่ามาเร่ร่อนอยู่แถวนี้นะ ขึ้นรถมูลนิธิไปด้วย ไปโรงพยาบาลก่อนตามร่างลุงไป เขาจะเอาไปฝังเอาไปไหนก็ตามร่างลุงไปนะอย่าเป็นวิญญาณเร่ร่อนนะ หมดบุญหมดกรรมในภพนี้แล้ว หมดบุญหมดกรรมในภพนี้แล้ว ก็คุณลุงก็เดินมาแล้วก็มาล้มหมดสติเสียชีวิตตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยครับ จากการสอบถามเนี่ยพี่ๆรปภ. บอกว่าคนตายเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนขอบคุณมาก เป็นคนเร่ร่อนอยู่แถวเนี้ยครับ ตอนนี้รถนเขตนคร58ก็นำร่างผู้เสียชีวิตออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ ไปส่งที่นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อให้คุณหมอทำการผ่าชันสูตรโดยละเอียดอีกครั้งนะครับเบื้องต้นก็เป็น ชาย เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุไม่ชายแบบนี้เราไม่สามารถจะรู้ด้วยว่าเขาเป็นใครนะครับ กรณีที่เป็นการตายแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศพนิรนามเพราะว่า จะไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะเขาไม่มีเอกสารหลักฐานใดๆติดตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่มีเอกสารหลักฐานใดๆติดตัวเขาก็จะเป็น ถูกส่งศพไปด้วยหนังสือส่งตัวระบุว่า ชายไม่ทราบชื่อ เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุก็จะถูกส่งไปที่นิติเวช แต่ละพื้นที่นะครับจะอยู่ที่นิติเวชหมอชันสูตรเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ที่ตู้เย็นเนี่ยอยู่ประมาณ1 สัปดาห์ รอญาติมารับนะครับทุกศพเลยไม่ว่าจะมีญาติหรือไม่มีญาติจะเป็นทราบชื่อหรือไม่ทราบชื่อก็ตามการเก็บศพของมูลที่เนี่ยจะส่งนิติเวชและนิติเวชก็จะทำการผ่าตรวจคุณหมอผ่าตรวจเสร็จปั๊บก็ วันรุ่งขึ้นคุณหมอผ่าตรวจเสร็จก็จะแช่ตู้เย็นเอาไว้โดยการรวบรวมหลักฐานต่างๆบันทึกภาพอะไรไว้เก็บไว้จากนั้น1 สัปดาห์ถ้าไม่มีญาติมาติดต่อรับ ก็ ศพนั้นก็จะถูกนำไปฝังที่สุสาน
8
นะครับนำไปฝังที่สุสาน
ว8 ในระบบครับกองกำลังสุทธิสารห้วยขวางพญาไทดินแดงนคร45 นคร458รับส่งรามา
เมื่อก่อนนี้อาจจะขุดขึ้นมาฝังมาเผาเร็วหน่อย
เพิ่มเติมรับแจ้งกำลัง 8
แต่เดี๋ยวนี้นะครับก็
4 8กำลังอาสาสมัคร
ตามกฎหมายใหม่นะครับเกี่ยวกับกรณีคนนิรนามศพนิรนามเนี่ยก็
ห้วยขวาง
จะถูกฝังไว้
ที่สอง
รอการตรวจสอบยาวหน่อย
โรงพยาบาลรามากำลังกู้ภัยปฏิบัติรับแจ้งราคา8
อ่ะเป็นว่าคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ
น 4 5 แต่ของ
ผมให้ดูตรงจุดที่ผู้ตายลงมาล้มลงนอนตายอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับก็ อัปเดตบนถนนราชวิถีด้วยนะครับแทบจะไม่มีรถเลยนะ สงกรานต์อีก2 วันนะอีก2 วันรถก็เต็ม อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ขวามือข้างหน้าก็เป็นโรงพยาบาลมงกุฎนะครับว่า โอเคครับก็อัปเดตคร่าวๆขนาดนี้นะเดี๋ยวถ้ามีวันนี้ร่วมกตัญญูรับผิดชอบในเขตนครบาลเหนือ ฝั่งเหนือ นครบาลเหนือ นนทบุรีปทุมธานี วันนี้ทั้งวันนะครับถ้ามีภารกิจหรือมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรใดๆเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้อากาศร้อนเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 36-37 องศาเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ จิบน้ำดื่มน้ำเยอะๆแล้วกันจิบน้ำดื่มน้ำเยอะๆแล้วกันนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดฮิสโตรกนะ คนที่อยู่ใต้สะพานลอยแน่ๆเลยมีอยู่ประจำ 2-3 คนถูกต้องครับเมื่อกี้ที่เพื่อนเขามาดูด้วยนะครับ เป็นคนที่อยู่ใต้สะพานลอยตรงวงเวียนอนุสาวรีย์ฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีครับ พี่รปภ.ก็บอกว่าคุณลุงอยู่ตรงนั้นนะครับ นะก็ไปแล้ว1 คนยังเหลืออีก 2-3 คนอยู่แถวเนี้ย ก็หมดบุญหมดกรรมไปแล้ว1ย้ำนะเวลาเราเห็นคนจรจัดที่เขา กินเหล้า ก็ปล่อยก็เถอะนะครับถ้าเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครนะ มนุษย์ทุกคนต้องการหาความสุขให้ตัวเอง นะอะไรก็ตามที่เป็นความสุขลองดูดิทุกคนชอบอะไร ทำอะไรแล้วมีความสุข นะครับ หลายคนชอบตกปลาหลายคนชอบแทงสนุกหลายคนชอบ ท่องเที่ยว หลายคนชอบกินหลายคนชอบดื่มเหล้าหลายคนชอบอะไรก็แล้วแต่ สำหรับพวกเขาเนี่ยซึ่งเกิดมา ด้วย ความ ยากจนหรือด้วยความด้อยกว่าคนอื่นเนี่ยนะครับไม่มีบ้านไม่มีช่องนอนอยู่
ซอยลำต้น
ถนนริมถนนราชดำเนินเห็นไหมครับริมถนนราชดำเนินเนี่ยโอ้โหนอนกันอยู่สองฝั่งถนนเต็มไปหมดเลย
321
รอเพื่อให้ประชาชนคนที่ มีกินเนี่ย ภาพที่เราเห็นทุกวันนี้ยังมีทุกวันเลยนะครับคือมีคน
แก้ไขจากเพจ
เอารถไปจอดเอาอาหารมาให้พวกเขาก็จะวิ่งกันมาเข้าแถว
321
นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับวันไหนเดี๋ยวผมมีโอกาสผมพาไปดูนะ โอเค ขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันวันนี้เดี๋ยวถ้ามีสถานการณ์อะไรเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ